ทำอย่างไรเมื่อความไว้วางใจถูกทำลาย วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่คุณสามารถทำได้เมื่อความสัมพันธ์แตกหัก ความขัดแย้งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคน แต่เป็นไปได้ที่ทั้งสองฝ่ายจะกลับมาคืนดีกันอีกครั้ง หากต่างฝ่ายต่างยินยอม เพื่อให้เป็นเช่นนั้น จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องสร้างความไว้วางใจที่ถูกทำลาย ให้กลับคืนมา และเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้สำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องยอมรับความผิดที่เกิดขึ้น และจากนั้นก็เป็นการให้อภัยต่อกัน การให้อภัยในความเป็นจริงแล้ว เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความไว้วางใจใหม่ โดยปราศจากการให้อภัย ความสัมพันธ์ที่แตกหักไม่อาจได้รับการฟื้นฟูได้อีก และนี่คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้ นำปัญหาของคุณมาต่อพระเจ้า บอกพระองค์ถึงบาดแผลของคุณ หรือเขียนออกมา จงเปิดเผยทั้งหมดต่อพระองค์ ขอให้พระองค์ช่วยคุณในการให้อภัย จากนั้นโดยการสถิตของพระเจ้า จงเลือกที่จะให้อภัย เหมือนดั่งที่พระเยซูสอนเราให้อธิษฐานว่า และขอทรงยกบาปผิดของพวกข้าพระองค์ เหมือนพวกข้าพระองค์ยกโทษบรรดาคนที่ทำผิดต่อข้าพระองค์ มัทธิวบทที่หกข้อสิบสอง สุดท้าย จงประกาศต่อพระเจ้าว่าคุณได้ให้อภัยแล้ว และหากคุณเขียนลงบนกระดาษให้ฉีกหรือเผามันทิ้ง เมื่อคุณให้อภัย นับจากนั้นไป คุณจะเป็นอิสระจากความน้อยเนื้อต่ำใจ และความเจ็บปวดจะเริ่มลดลงและหายไปในที่สุด บางครั้งเราอาจถูกล่อลวงให้พูดว่า ฉันจะรอจนกว่าคนคนนั้นจะมาขอโทษ แล้วฉันจึงจะให้อภัย น่าเสียดายที่ในสถานการณ์เช่นนี้ หากคนคนนั้นไม่มาขอโทษเลย เราจะยังคงเป็นนักโทษที่ถูกกักขัง และทุกข์ทรมานโดยการไม่ให้อภัยต่อไป อย่าปฏิเสธอิสรภาพที่มากับการให้อภัยเลย คุณเกิดมาเพื่อเป็นอิสระ เพื่อเพลิดเพลินกับชีวิตที่พระเจ้าทรงสงวนไว้สำหรับคุณ อย่าปล่อยให้การไม่ยอมให้อภัยลักพาชีวิตและความยินดีของคุณอีกต่อไป จงให้อภัย พระเจ้าจะทรงช่วยให้คุณปลดปล่อยการให้อภัยที่แท้จริงได้ จงรู้เถิดว่าพระองค์จะทรงกระทำหากคุณขอ หากพระเจ้าเปิดเผยให้คุณรู้ว่ามีใครบางคนที่คุณยังไม่ได้ให้อภัย และคุณคิดว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะก้าวออกมาจากการไม่ให้อภัยนั้น วันนี้จงตัดสินใจที่จะให้อภัย และขอกำลังที่มาจากพระเจ้าในการให้อภัยเขาหรือเธอคนนั้น พระเจ้าเรียกคุณให้ให้อภัย ไม่ใช่เพื่อคนคนนั้น แต่เพื่อปลดปล่อยคุณ คุณคือการอัศจรรย์